สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมในรายการ Itteam Studio เอ่อ อยู่กับผมตาด เอฟ ซี นะฮะ ตาดแฟนคลับนั่นเอง ง่ายๆ โอเค วันนี้เราก็จะมาเอ่อสอนการเปิดโปรแกรมนั่นเอง หรือใช้งานแถบเครื่องมือ อ่า ที่ชื่อว่า Process นั่นเอง มันมีไว้ทำไมเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยเรามาดูตัวอย่างนะฮะ คือเวลาเราเปิดโปรแกรมอย่างเงี้ย ปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นโปรแกรมที่เราเรียกขึ้นมา เช่น เราจะเลือกอันนี้ อันนี้ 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 กดปุ่มมันก็จะเปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาเลย จะทะ อ่า จะเปิดตัวติดตั้ง เปิด WinRAR เปิดคลิป เปิดนู่น เปิดนี่ เปิดได้หมดครับ เราลองมาเทสกัน แบบ วี บี เรามาดูกัน วี บี มันทำงานยังไง เรามาดูกัน โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนี่คือแถบเครื่องมือ Process ที่เราจะใช้กัน โอเค แล้ว <coughs> เราสามารถเลือก อ่า เส้นทางของการเปิดโปรแกรมได้นะครับ อ่า ภาพโดยรวมแล้วคือเรากำหนดเส้นทางการเปิดโปรแกรมนั้นๆ เมื่อเรากดที่ปุ่มที่เราตั้งไว้แล้ว เส้นทางมันก็จะไปยังที่โปรแกรมที่เรากำหนดเส้นทางมันไว้นะฮะ อย่างเช่นผมจะให้มันเปิดเนี่ย ไอ้โปรแกรมเนี่ย ทดสอบกล่องเติม point เนี่ยนะฮะ ผมสั่งให้มันไปเส้นทางนี้ แล้วก็เปิดมันขึ้นมา ทำยังไงเราไปดูกัน โอเค สร้างฟอร์มขึ้นมา <coughs> สร้างฟอร์มขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค แป๊บ เมื่อเราได้ฟอร์มนี้มาแล้วเนี่ยนะ ก็ให้เราไปที่แถบเครื่องมือที่เราจะใช้กัน คือ อ่า process นั่นเอง คลิกเข้าไปที่ฟอร์มหนึ่งครั้ง นั่นแหละ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็แต่งหน้าตาของโปรแกรมเอานะฮะ ผมจะไม่แต่งอะไรมาก แค่กำหนด อ่า ให้มันจะแสดงตรงไหนก็เท่านั้นเนี่ย อ่า แล้วไปที่ปุ่มของเรา ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะฮะ Start แล้วกัน โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้ ดับเบิลคลิกไป อ่า แล้วมาพิมพ์ process one dot start process one dot start คือตรงนี้นะฮะ พิมพ์ชื่อมัน ก็จะได้ประมาณนี้ เราจะทำการแบบว่ากดปุ่ม start แล้วให้ process หนึ่งมัน start ขึ้นมา ทีนี้มันยังใช้ไม่ได้ เรายังไม่กำหนดเส้นทางของมันนะฮะ วิธีกำหนดเส้นทางของมันคือให้ไปคลิกที่ process หนึ่ง นะฮะ แล้วไปที่ start info นะฮะ คลิกที่ plus นะฮะ แล้วมาดูที่ file name นะฮะ คลิกเข้าไปก็จะขึ้นปุ่มตรงนี้ให้ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วเลือกเส้นทางของไฟล์ที่เราจะเปิด เช่นผมจะให้มันเปิด อ่า เปิดเกมขึ้นมาแล้วกันเนาะ เอา Toy Defense เนี่ยแหละ เปิดเกม Toy Defense ขึ้นมาให้กดโอเค เมื่อเราได้ไฟล์แล้วให้กดโอเค ไฟล์อะไรก็ได้มันสามารถเปิดได้หมดนะฮะ ไม่แยกแยะเลย เมื่อเรากำหนดเส้นทางมันก็จะเปิดไฟล์นั้นๆ แบบเจาะจงนะฮะ Open อ่า แล้วเราลองไป test กันนะฮะ คลิกเปิดดู เห็นไหม โอ้โห เกมแม่งระดับ full screen เลยอ่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ เพราะมันเป็น Camtasia เดี๋ยวผมจะปรับมันเป็น Windows Mode ถ้ากด Win นี่ Win นะ โอเค เป็น Windows Mode แล้ว เรามาลอง test กันแบบ Windows Mode กัน อ่า Start เห็นไหม อ่า เป็นไง เป็นการกำหนดเส้นทางที่สุดยอดมาก ไม่ว่าคุณจะกำหนดเส้นทาง shortcut หรือจะเป็น .exe โดยตรง มันก็สามารถเปิดได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Win WinR หรือวิดีโอก็สามารถเปิดได้หมด อ่ะ งี้เรามาลอง test วิดีโอกัน ไปกำหนดเส้นทางของวิดีโอว่าวิดีโอเราอยู่ตรงไหน เราจะให้มันเปิดขึ้นมายังไงนะฮะ อย่างเช่นผมจะเปิด อ่า intro intro อันนี้แล้วกัน กำหนดเส้นทางของ intro นะฮะ play debugging หนึ่งครั้ง อ่า ลอง start ดู โอเค มันก็จะออกมาเป็น win อ่า เป็น intro นะฮะ ก็นี่ง่ายๆมาก อ่า แล้วมีอีกวิธีคือ ไม่ใช่วิธีอ่ะ คือสไตล์นะฮะ สไตล์ของโปรแกรมที่เราจะเปิดมาแล้วอ่ะ คือจะให้มันเล็ก หรือจะให้มันซ่อน จะให้มันใหญ่ยังไง เราสามารถปรับได้นะฮะ โดยไปที่ อืม Windows Style นะฮะ Normal นี่คือระดับโปรแกรมปกติ ระดับโปรแกรมปกตินะฮะ เอ่อ อันไหนวะ เออ อันนี้แหละ กล่องเตือน point นะฮะ อ่า ผมจะยังไงอ่ะ แบบปกติแล้วมันจะพิมพ์ว่า normal ใช่ไหม คือระดับปกติของหน้าต่างโปรแกรมเปิดขึ้นมา นี่คือระดับปกติของหน้าต่างโปรแกรมนะฮะ เราจะมาเปลี่ยนสไตล์ของการเปิดของมันกัน อ่า แล้วเราลองมาปรับเป็น อ่า minimize กันนะฮะ start เห็นไหมมันก็จะเป็นเนี่ย ขนาดเล็ก minimize ก็คือตรง ตรงนี้นะฮะ คือกดเนี่ยพับจออย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะทำให้มัน <coughs> กดแล้วมันพับจออย่างนี้ เห็นไหม เมื่อ เนี่ย มันคือการเริ่มต้นของโปรแกรมนั่นเองว่าจะให้สไตล์เป็นแบบไหน อ่า แล้วเราลองมาปรับเป็น อ่า maximum เอ้ย maximum maximum เหี้ย อ่ะ แล้วลอง start ดู เป็นไง มันก็จะจอใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว การ การเปิดโปรแกรมขึ้นมาโดยการกำหนดเส้นทาง ก็ผมอยากให้คนที่ดูคลิปนี้จำวิธีนี้ไว้นะ สำคัญมาก มากๆด้วยนะฮะ เพราะคลิปต่อไปเนี่ย ผมอาจจะเชื่อมโยงมาถึงวิธีการใช้ อ่า โปรเซสนี้อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นการสอนแบบว่าทำตัวติดตั้งโปรแกรมแล้วให้มันเปิดออกมาอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องดับเบิลคลิกอย่างเงี้ย มันต้องใช้ process นะฮะ คืออยากให้จำวิธีนี้ไว้ เป็นประโยชน์มาก ก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะฮะ ให้ขยันศึกษา เข้ามา Subscribe กัน อ่า มาดูคลิปต่างๆได้ มีเยอะแยะมากมายนะฮะ ไม่เข้าใจก็ติดต่อสอบถามได้ อยากให้ทำอะไรก็ inbox มาได้ อะไรที่ทำได้ผมก็จะทำ อะไรที่ทำไม่ได้ผมก็ไม่ทำนะฮะ คลิปอาจจะลงมาบาง อะยังไงอะ คลิปวันเว้นวันนะฮะ หรือไม่ก็วันหนึ่งก็เว้นไปสองวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะเวลาไม่ค่อยมีนะฮะ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ